จรรยาบรรณธุรกิจสำหรับคู่ค้าหมวดที่ สี่ การปฏิบัติต่อแรงงานอย่างเป็นธรรม คู่ค้าต้องปฏิบัติต่อแรงงานให้เป็นไปตามกฎหมายและมาตรฐานแรงงานที่เกี่ยวข้อง โดยแนวทางปฏิบัติมีรายละเอียด ห้า เรื่องดังนี้ หนึ่ง การไม่เลือกปฏิบัติและความเสมอภาค คู่ค้าต้องเคารพสิทธิและปฏิบัติต่อแรงงานอย่างให้เกียรติ เสมอภาค โดยไม่เลือกปฏิบัติ เพราะความแตกต่างทางเชื้อชาติ สัญชาติ ชนพื้นเมือง ชนกลุ่มน้อย ภาษา ศาสนา เพศ อายุ การศึกษา ความพิการ และแนวคิดทางการเมือง สอง การจ้างงาน คู่ค้าต้องดูแลให้มีการจัดหางานและจ้างงานอย่างมีจริยธรรม โปร่งใส ตรวจสอบได้ และจะทำสัญญาจ้างแรงงานด้วยภาษาที่แรงงานเข้าใจ รวมทั้งให้เสรีภาพในการเคลื่อนย้ายของแรงงาน และไม่เรียกเก็บค่าธรรมเนียมสำหรับบริการจัดหางานจากแรงงาน สาม การคุ้มครองแรงงาน คู่ค้าต้องเคารพสิทธิและปฏิบัติต่อแรงงานกลุ่มต่างๆอย่างเป็นธรรม เช่น แรงงานผู้เยาว์ แรงงานสตรีและสตรีมีครรภ์ แรงงานผู้สูงอายุ แรงงานผู้พิการ และแรงงานข้ามชาติ รวมถึงการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการทำงาน ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพและความปลอดภัย กำหนดระเบียบเกี่ยวข้องกับการเลิกจ้าง และให้ค่าตอบแทนที่เป็นไปตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้คู่ค้าต้องไม่จ้างแรงงานเด็กที่มีอายุต่ำกว่าเกณฑ์ขั้นต่ำของกฎหมายในแต่ละประเทศ สี่ การไม่บังคับใช้แรงงาน คู่ค้าต้องเคารพและปฏิบัติต่อแรงงานอย่างเป็นธรรม ไม่บังคับใช้แรงงานในทุกรูปแบบ หรือปฏิบัติต่อแรงงานอย่างไร้มนุษยธรรม รวมทั้งไม่ใช้แรงงานทาสยุคใหม่ และไม่ทำการค้ามนุษย์ ห้า การจ่ายค่าตอบแทนและสิทธิประโยชน์ คู่ค้าต้องกำหนดชั่วโมง วัน เวลาในการทำงาน และวันหยุดตามที่กฎหมายกำหนด พร้อมทั้งจ่ายค่าตอบแทนและสิทธิประโยชน์ ให้เป็นไปตามสัญญาว่าจ้างที่ไม่ขัดต่อกฎหมาย ตลอดจนให้ใช้สิทธิการลาให้เป็นไปตามระเบียบการทำงาน เครือเจริญโภคภัณฑ์ให้ความสำคัญในเรื่องของการปฏิบัติต่อแรงงานอย่างเป็นธรรม โดยคำนึงถึงทุกคนที่เกี่ยวข้องตลอดห่วงโซ่อุปทาน ดังนั้นคู่ค้าจึงต้องนำไปปฏิบัติต่อแรงงานของตนเองอย่างถูกต้อง เพื่อส่งเสริมให้คู่ค้าดำเนินธุรกิจด้วยความรับผิดชอบ มีจริยธรรม และเจริญเติบโตไปพร้อมกันอย่างยั่งยืน